ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า การทำงานตรวจฮวงจุ้ยให้ลูกศิษย์ในแต่ละวัน พบเจอทั้งกรณียากง่ายแตกต่างกันไป ด้วยต้นทุนดวงชะตาของแต่ละคน ด้วยชัยภูมิในพื้นที่ โครงสร้างเคหสถานแต่ละแห่งก็มีความแตกต่าง อย่างไรแล้วอาจารย์หม่าถือเป็นวาสนาที่ได้พบกัน และหวังตั้งใจช่วยให้ลูกศิษย์มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นด้วยฮวงจุ้ย ขอขอบคุณเจ้าบ้านวันนี้ที่ให้บันทึกรายการเป็นวิทยาทาน
ในครัวเมื่อกี้ไม่ได้
อ๋อก็ห้ามกินข้าวในครัวไง แล้วก็ห้ามกินข้าวนอก
ค่ะ
หน้าบ้าน
บ้าน
ค่ะ
ตอนนี้เป็นทั้งครัวเป็นทั้งนอกบ้าน
ค่ะ จบ
มันก็
สองเด้ง
แค่ อาการนี้มันก็แย่แล้ว แล้วที่นี่เนี่ยบังหน้าบ้านด้วย
บังหน้าบ้าน
บังมานานแค่ไหนแล้ว
เพิ่งอันนี้เพิ่งทำได้ปีหนึ่งค่ะปีกว่าเมื่อก่อนนี้หนักกว่านี้ค่ะอาจารย์ไม่มีรั้ว
อ๋อ
เปิดโล่ง
อ๋อ
ไอ้ไม่มีรั้วยังโอเคนะ
ยังดีกว่านี้ ยังดีกว่านี้ค่ะ
อืม
คือใช้ใช้ถนนหน้าบ้านเนี่ยเป็นลาน
ใช่
ค่ะ
อืม
มันมีเทคนิค
ใช้ถนนหน้าบ้านเป็นลานแล้วมันก็ยังมีแสงกว่านี้
อันนี้พอบล็อกปุ๊บตายเลย
บล็อกปุ๊บมัน
เนี่ยแล้วก็กระจกเนี่ย
เพราะสองข้างมันไม่มี
มันก็สะท้อนกลับหมด
สะท้อนออกไป
เข้าใจแหละว่าต้องการบังแอร์
คือกลายเป็นว่าห้องเนี้ยแทบไม่มีแสงเลยอะ ลองปิดไฟน่าจะมืด
มืด
มาก
อืม
แล้วก็มันตลอดแนวมัน ไม่มีหน้าต่างไงก็มันเป็น
ใช่ มันไม่ได้
ในทางฮวงจุ้ยนะอันนี้อันนี้พูดตามวิชาให้ฟังนะ
พูดตามหลักวิชา
ค่ะ
เอออย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งเสียความรู้สึก
หมายถึงว่า
จะได้รู้ว่า
วิเคราะห์บ้านวิเคราะห์เรื่องบ้าน
รู้ว่าเราเรา อยู่อะไร
ค่ะ
แล้วต่อไปนี่ก็จะบอกวิธีการในการที่แก้ไข
แก้
ค่ะ
คือเรามีฝาสองข้างแบบนี้ตลอดตั้งแต่หน้าบ้านไปจนกระทั่งหลังบ้านเนี่ยไม่ได้ เพราะเวลาที่มีเนี่ย ตอนนี้ทิศทางที่มันมีเนี่ยมันเสียหายไปหกทิศทางในแปดทิศทาง พอเรามาบล็อกข้างหน้าแบบนี้อีกมันเป็นทิศทางที่เจ็ด เท่ากับเจ็ดทิศทางแล้ว ที่เสียหาย ซึ่งคนเราโดยปกติเนี่ย มันจะมีกัน แปดทิศทาง แล้วคุณหายไปเจ็ด
ไม่เหลือเลยเหลือหนึ่ง
อย่าว่าเลยที่ว่าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันอายุแค่นี้แล้วห้าสิบ ห้าสิบสองแล้ว ต่อให้คุณแปดสิบด้วยคุณก็จะอยู่แบบนี้แหละ ถ้าคุณไม่ ไม่ปรับ แล้วเนี่ยเวลาที่ คุณล็อก อันนี้เป็นสาเหตุอย่างหนึ่งที่ คุณทำ ร้านตรงนี้ไม่ไม่ประสบความสำเร็จ นะ
ค่ะ
คือคือทำให้เหนื่อย ให้เหนื่อยเท่าไหร่ก็แล้วแต่อย่างมากสุดเลยเนี่ย มันจะได้แค่ แค่ได้ทำ อย่างมากสุดได้แค่ได้ทำ ส่วนไอ้จะจะจะมีกำไรกำไรเป็นกอบเป็นกำเนี่ย มันแค่จะรู้สึกดีช่วงแรกเท่านั้นนะพอที่สุดแล้วก็คือนั่งเฝ้า นั่งรอ <laughs> รอลูกค้า นะจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย มัน มันยากมาก แล้วก็ณขณะนี้ที่คุณอยู่เนี่ย โดยสัดส่วนของพื้นที่ มันเป็นหัวโตตัวเล็ก คือข้างล่างเนี่ยเป็นห้องเดียว แต่ข้างบนเนี่ยตีทะลุ
ข้างบนมันมีอีกด้านหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าข้างล่างเนี่ยเราบล็อกไปเป็นร้านค้า
ค่ะ
อ่ะมันก็เลยกลายเป็นข้างบนนะพื้นที่กว้างข้างล่างพื้นที่แคบ ในลักษณะอย่างเงี้ยมันเสียสมดุลนะพลังที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาน้อยแล้วขึ้นไปข้างบนเนี่ยต้องไปกระจายตัวนึกออกไหม
นึกออกค่ะ
เข้ามาเล็กๆที่เดียว
นิดนิด
แล้วเสร็จแล้วมันจะต้องไป support ข้างบนซึ่งข้างบนเนี่ยคุณใช้เป็นที่นอนในทางฮวงจุ้ยถือว่าที่นอนเนี่ยคือที่ที่สำคัญที่สุดมีความสำคัญที่สุดเป็นคำตอบสุดท้ายว่าจะมีทรัพย์หรือไม่มีทรัพย์แต่พลังที่มันขึ้นเนี่ยไหนมันจะต้องเนี่ยผ่านกระจกนี้ไหนจะต้องไปถึงข้างหลังมันไม่เลี้ยวย้อนกลับขึ้นบันไดอ่ะเพราะนั้นมันน้อยมากเลยที่มันขึ้นบันไดเข้ามาน้อยขึ้นไปน้อยนะเสร็จแล้วมันเหมือนถังใบใหญ่มากเลยแล้วเปิดน้ำค่อยๆหยดโอกาสที่จะเต็มไม่ทันกับการใช้ถ้าเปรียบเป็นเงินก็เหมือนกันเงินเข้าน้อยนะแต่ว่าสิ่งที่จะต้องกินต้องใช้เนี่ยมันเยอะเพราะนั้นก็เหมือนเหมือนเหมือนเราหมุนไปเรื่อย
หมุนจริงค่ะอาจารย์
จริงไหม
จริงค่ะ
ก็เนี่ยมันก็จะเป็นเป็นอยู่อย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ยปีแล้วปีเล่าปีแล้วปีเล่าถ้าตราบเท่าที่เราอยู่แบบเนี้ยไม่ว่าจะทำหน้าบ้านไม่ทำหน้าบ้านมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่าที่นี่เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แค่ไม่มีแสงหรือแสงไม่พอตลอดสองข้างหายไปเจ็ดทิศความสูง
ความสูงใช่เมื่อกี้
คือเมื่อก่อนมันสูงกว่านี้ค่ะอาจารย์แล้วถนนมันถมเราก็ต้องถมขึ้นมาเรื่อย
ก็เข้าใจ
ใช่
ดูก็รู้คุณยกตามถนนนั่นแหละ
ๆค่ะ
เออแต่ว่าหมายถึงว่าเนี่ยเราเราไม่ได้คิดไง
มันก็เลยบีบ
มันก็เลยยิ่งบีบ
บีบ
บีบการเคลื่อนตัวของพลังทำให้พลังเคลื่อนยาก
ยาก
ยิ่งยิ่งพอเป็นเป็นสภาพเนี้ยพอมันโดนบีบปั๊บมันก็เลยก็เลยออกมาในลักษณะคือว่าชีวิตเนี่ยฝืดขึ้น
ค่ะ
ตัวคุณเองคุณต้องคุณคุณอยู่คุณฟังอาการที่อาจารย์พูดออกมากันแล้วกันแล้วคุณก็จะรู้ว่าเออ
ใช่เลย
อ่าใช่เลยทั้งหมดเลยเนี่ย มันเกิดจากที่อยู่อาศัย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือจะบอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แล้วพอดีเนี่ยดวงชะตาคุณน่ะ เป็นดวงชะตาซึ่งไม่แข็งแรง หมาไม่แข็งแรง นะ คือหมาเนี่ย เป็น พลังตะวันตก หมายเลขสามเป็นพลังตะวันออก นี่หนึ่งละ ข้อสองในยี่สิบปีช่วงที่คุณกำลัง เอ่อ ต้องแอคทีฟทำมาหากิน มันอยู่ในยุคแปด ซึ่งเป็นตะวันตกคนตะวันออก จะต้องเหนื่อยมากกว่าคนตะวันตก ยังโชคดี ตรงที่คุณเป็นคนหมายเลขสามในยุคแปด
ก็มุดมา
นะเป็นคนหมายเลขสามในยุคแปดมันก็เลยยังยังมีภาวะ เห่อทู่มาช่วย เป็นคู่ธาตุ เพราะนั้น มันก็จะออกมาในลักษณะ จะตายจะตายจะจะฝืดหนักๆประเดี๋ยวมันก็มีคนมาช่วย
ใช่ค่ะ
นะหรือได้อะไรมาได้เงินมาสักสัก หน่อยพอเยียวยา เนี่ยอันนี้คือชีวิตของคนหมายเลขสาม ซึ่ง เนี่ยแล้วมันก็ส่งผลถึง ถึงลูกชายด้วย
ลูกสาวอาจารย์
ลูกสาวเออส่งผลถึงลูกสาวด้วย ไม่โอเค
เขาก็จะไม่ดีเหมือนเราด้วยอย่างเงี้ยเหรอคะอาจารย์
การที่เขาไปอยู่ชั้นบนอย่างนั้นมันไม่โอเค เดินย้อน
คือไม่ว่าห้องไหนก็ไม่ดีทั้งนั้น
ไม่ไม่ดีก็ก็โดยภาพรวมอย่างที่บอกจากข้างล่างเนี่ยเข้ามาน้อย ออกข้างหลังเยอะขึ้นข้างบนน้อยเนี่ยเจอกระจกที่สะท้อนตีกลับไปครึ่งหนึ่งแล้ว เพราะนั้นมันก็จะฝืดๆอย่างเงี้ย
ส้วมขึ้นแท่นด้วย
ไม่ว่าจะไปทำงานอะไรยังไงแต่บ้านเนี่ยมันเป็นตัวมันมันเป็นตัวควบคุมไง ซึ่ง ถามว่าแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้แต่ว่ามันไม่ทำให้คุณพ้นสภาพนี้ มันต้องใช้กำลังงานอย่างมากเลยที่จะลบล้าง ลบล้างสภาพนี้ ซึ่งยาก เมื่อเมื่อดูถนนแล้วยากมาก
แล้วการไม่มีแสงทุกด้านหนูจะทำยังไงเนาะ
ก็แค่ไม่มีแสงนี่ก็ยากแล้วจะเอาพลังเข้ามาเติมก็ยากมากอีก แล้ว ส้วมก็ยังเป็นส้วม นั่งบัลลังก์
ใช่ ส้วมนั่งบัลลังก์
เพราะว่า ปัญหาเรื่องการระบายน้ำมันไม่ดี มันเลยต้องนั่งบัลลังก์
ใช่
<laughs> เออ
พี่อยากแชร์เข้ามา
ต้องอยู่ด้วยอาถรรพ์
อาจารย์ช่วยด้วยค่ะ
อืม
ยังไงก็ต้องอยู่ที่นี่
เพราะว่ายัง
วงซ้ำ
ยังไม่สามารถไปได้ค่ะคือ
ก็นี่ไง มันเป็นปัญหาเป็นปัญหาของของอาจารย์นะ <laughs> ไม่ใช่เป็นปัญหาของคุณ
คือจริงๆอะลูกลูกเรียนจบแล้วเราก็คิดกันว่าเราอยากขยับขยายแต่ว่า มันก็เหมือนมันวนอยู่ในอ่างอะค่ะ มันมันไม่หลุดจากภาวะหมุนเลยทำอะไรเพิ่มมันก็ ไม่ดีเลยสักอย่างนะคะลูกสาวก็พยายามมาทำกิจการเพิ่มมันก็ไม่ดี
อืม มันมันมันดีไม่ได้เพราะเพราะเพราะว่าสิ่งที่คุณทำเพิ่มมันไม่ใช่มันไม่ใช่การแก้ไขฮวงจุ้ย มันเป็นการวนอยู่ในใน การทำมาหากิน การหาช่องทางแต่คุณไม่ได้ปรับสภาพ แพทเทิร์นมันจะรูปแบบเดิมทำให้ตายมันก็ เดิมๆ เพราะบล็อกมันเป็น แพทเทิร์นมันเป็นอย่างนี้
เราก็อยากย้ายลูก
มันเป็นสมการมันเป็นสมการที่ที่เนี่ยออกมามันจะได้คำตอบแบบเนี้ยไม่ว่าจะใส่เข้าไปเท่าไหร่ก็เครื่องมันก็ได้แค่เนี้ย คุณมีพื้นที่แบบนี้คุณมีความมืดแบบนี้
คือแก้ยังไงก็ไม่มีประโยชน์
นี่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 กระแสลมที่นี่กระแสลมด้วย นะ
ทางนี้
พอพอมาใกล้ทะเลไงพออยู่ใกล้ทะเลปั๊บเนี่ยมันจะมีกระแสลมตะวันออกตะวันตกเยอะ
อืมค่ะ ใช่ ชื่อถนน
มันก็เลยดูยืนดูแล้วมันเหมือนช่องลม เหมือนลมดี ต้องใช้อาถรรพ์น่ะ ทำให้ฟื้นตัวขึ้นมาบ้างแล้วก็ย้าย อย่าติดที่
ค่ะไม่ติดค่ะอาจารย์
ย้ายไปเช่า
อืมอย่าติดที่ ย้ายไปเช่าสามคนใช่ไหม
ใช่
ครอบครัวสามคนสามคน ก็ยังยังดียังง่าย เอ่อ อืม
ถ้าสมมุติว่าเรา อยู่ที่นี่แล้วเราทำแซกีมันก็ไม่ตอบโจทย์ใช่ไหมคะอาจารย์
อันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง คือถ้าสมมติคุณทำแซกี ชีวิตคุณจะเปลี่ยน โดยที่ยังไม่ทันทำอะไร เพราะว่าคุณเป็นคนหมายเลขสาม
ระหว่างหนูกับลูกใครควรทำคะอาจารย์
เลขเดียวกัน
ใช่
ลูกหนึ่งสาม
ลูก
ที่ลูกทำ
จะได้ทั้งพ่อและ
เพราะถ้าลูกทำปั๊บได้สามคนแต่ถ้าคุณทำเนี่ยได้แค่สองคนสามีไม่ได้
ได้คนได้สองคน
เพราะว่าหนูมีปัญหาว่าสามีน่ะเขาไม่เชื่อเรื่องฮวงจุ้ยแล้วเขาก็เป็นห่วงแม่เขาถ้าเกิดว่าจะย้ายไปเช่าอ่ะเขาจะต่อต้านก็เลยคิดกันกับลูกว่าเราไม่อยากอยู่ที่นี่เราจะเก็บเงินซื้อบ้านแต่ก็ระยะสั้นมันคงจะทำไม่ได้
อย่าพึ่ง ไปเช่าเอา
ค่ะ
ไปเช่าบ้านสวรรค์เอา บ้านดาวเหิน อยู่สักระยะหนึ่ง สักปีหนึ่งสองปีพอมีเงินมากๆแล้วค่อยค่อยขยับขยายต่อก็ได้ save save ไว้ก่อนอย่าพึ่ง ไปซื้อบ้าน มันไม่มีบ้านที่ที่โอเคหรอก
เพราะว่าหนูก็บอกอาจารย์จริงเพราะว่าหนูก็หมุนตลอดเพราะว่าช่วงที่เขากิจการไม่ดีอะหนูก็จะ support ส่งลูกเรียนอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอลูกจบเนี่ยเราก็ต้องเคลียร์เคลียร์ปัญหาเดิมก่อนแล้วก็ยังขยับขยายได้น้อยแต่ก็มีความคิดว่า ทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ก็เลย
ไม่วันวันวันนี้ตอบโจทย์ยัง
ตอบค่ะ
อาจารย์ใช้คำว่าหมุนด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออก็นั่นดิ
ทุกอย่างเนี่ยไม่มีอยู่ก่อนถ้าจะทำอะไรหนูก็ต้องคิดว่าหนูจะไปเอามาจากไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องออกแรงไง อ่าต้องออกแรงไงแต่ว่ามันมันไม่หลุดไง
ใช่ค่ะ
อืม
พอถึงวันหนึ่งเราก็หมดแรง
เออมันก็ไม่หลุดไงก็เนี่ยสภาพเนี้ยมันมันมันเป็น pattern ที่ว่าคุณจะเดินเดินมางี้ชิ่งแบบนี้ มันก็จะอีรอบเดิมแบบนี้แหละ
ค่ะ
เดี๋ยววนมาก็มีปัญหาใหม่มาอีกแล้วมาให้เหนื่อยอีกแล้ว ได้พักสักพักหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม คือซากีนะมันช่วยไม่ใช่ไม่ช่วยช่วยมากๆเลย แต่ว่า เฉพาะหน้าเนี่ยอาจารย์ต้อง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 ช่วยคุณก่อนเนี่ยช่วยให้คุณ
ค่ะ
ขยับมากกว่านี้หน่อยในสภาพที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงมากมายเพราะถ้าเปลี่ยนแปลง มันก็ไม่ไหวอีกอะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ หนึ่ง พลังไม่พอสองแสงไม่มี แค่สองอย่างนี่แย่แล้ว เพราะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือคุณต้องกั้นครัวให้มันดีขึ้น
ค่ะ
ก็ต้องไปคิดเอาว่าจะจะทำยังไงที่จะไม่ให้เขามีความรู้สึกว่าเอ้ยจากไอ้ที่เคยเปิดเป็นครัวเปิด เอ่ออยู่ดีๆจะมาทำเป็นครัวปิด
อืม
มันอยู่กันหลายคนเดี๋ยวเขามองว่าเอ๊ะ
อืมใช่
มีพลังต่อต้านเยอะค่ะอาจารย์
อ่า ก็นี่ไงก็ต้องคิดให้คุณด้วยไงว่าคุณก็ต้องไปคิดให้ดีๆแต่ทำเป็นห้องเล็กๆก็พอ
เอาสูงแค่หัวพอไหม
อ่าแล้วคุณต้องย้ายการกินเนี่ยเข้ามาอยู่ในนี้ ถึงมันจะคับแคบไปหน่อยแต่ มันจะช่วยชีวิตคุณ
ต้องเอากระจกนั้นออก
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายคุณจะลดลง
เอาฝ้าติดได้ไหมคะคุณหมอ
ได้ แต่ว่ามันจะทำให้มืด
เปิดไฟเยอะ
ไม่ช่วย
ไม่งั้นมันกั้นพลังที่จะขึ้นไปข้างบนอีกอะ
อืม คุณอย่าไปห่วงอย่าไปห่วงแอร์รั่วเลย
เรื่องแอร์ใช่ไม่รั่วหรอก
อืมหนูไม่ห่วงแอร์ค่ะแต่หนูต้องต่อสู้กับคนที่ที่เขาไม่เชื่อต้องต่อสู้เยอะเหมือนกัน
เออ เจ้าบ้านชายไม่เชื่อ
ใช่ค่ะ
ไม่ก็ทำไปก่อน
ค่ะ
ก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ยก็ติดสติ๊กเกอร์ก็ได้ก็ทำไปก่อนแต่ว่าเดี๋ยวใช้อาถรรพ์เอา
ต้องใช้พลังหลายส่วนเลยค่ะเพราะว่าทั้งฮวงจุ้ยทั้งคนอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
มันเป็นดวงชะตา
เอาสติกเกอร์สีดำออกแล้วก็เปลี่ยนเป็นฝ้าแค่หัว
คนไก่หมายเลขสี่
ได้ไหม
อันนี้มันเป็นกระจกดำมาเลยอะค่ะ
กระจกสีกระจกสีนั้นเลย
กระจกก็เป็นสีดำ
มันก็ติดสติกเกอร์ฝ้าแค่หัวพอป้องกันเงาสะท้อนเฉย
ข้างหน้าต้องติดไหมคะ หรือข้างหน้าไม่ต้อง
ผู้หญิงจุกจิกยังเป็นนิสัยยังเป็นนิสัยที่ยังพอทนได้ผู้ชายจุกจิกนี่น่ารำคาญใช่ไหม
ๆไก่ใช่
ไม่จุกจิกนะคะอาจารย์แต่เขาไม่เอากับเรา
เขาจุกจิกแต่ว่าเขาไม่พูด
อ๋อ
เพราะถ้าพูดเนี่ยก็ทะเลาะกัน
ใช่
ข้างหน้าไม่ต้องแล้วมั้งเอาแค่สามสิบเซนพอมันไม่มีแสง
ไม่ต้องแก้อะไรเลย
เออนั่นน่ะดี
ติดยา แล้วได้ติด
อะ
ติดยาครู
ยาครับ
ไม่ต้องแก้อะไรเลยเดี๋ยวทำให้
หนูจะคิดไม่ออกจนหนูปวดหัวแล้วหนูแบบ แค่จะทำนู่นนี่ก็ต้องใช้สมาธิคุยกับเขาก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเขาไม่ยอม เขาไม่ยอม
คือเหมือนเหมือนไม่ไม่ต่อต้านแต่ก็จะนิ่งๆไป
อ่าก็นั่นไง
นะคะ
ไม่ไม่เชื่อแต่ก็ไม่ไม่
สมคำสมคำเนี่ย
อ๋อ
ใช่ใช่
อึดอัดน่าดู
แต่เราอะเราเราเป็นคนที่เราเหนื่อยเองแล้วเราก็แบบ มีอะไรบอกฉันสักอย่างได้ไหมว่าฉันทำอะไรผิดอย่างเงี้ยก็จะ ก็จะอธิษฐานตลอดว่าฉันทำอะไรผิดขอให้มีคนมาบอกทีอะไรอย่างเงี้ย
คุณก็ฟังเสียงเขาสิเสียงอารมณ์ดีกับเสียงอารมณ์อารมณ์เสียไม่เหมือนกัน
ก็ต้องพยายามให้เขาอารมณ์ดีค่ะ ได้ผ้าพันคอดอกไม้คุณตาโตมานี่พูดด้วยง่ายมากเลยมากมากขึ้นเยอะ
ได้แล้วเนี่ย
ผ้าพันคอ
คอ
เสน่ห์เสน่ห์ไหมเสน่ห์ไหม
ดอกไม้
ก็บอกให้เขาตั้งน้ำสี่
เออ
ก็บอกแล้วอาจารย์หมาลงพลังให้
สี่ทิศ
อืมถูกลอตเตอรี่สิบใบด้วยนะสิ
ว้าว
ใช่
แล้วเอาไอ้ ข้างหน้าที่กั้นอยู่ออกไหมหรือว่าเอาแค่ข้างบน หรือไม่ต้องทำ
โชคดี ที่จะใช้อาถรรพ์ที่จะใช้อาถรรพ์ได้ เพราะว่าที่หน้าบ้านเนี่ย มีดาวขึ้นตลอดเวลา
จริงเหรอคะอาจารย์
ดาวขึ้น
ดาวดาวเลยคะ
ไปดูดิ
อะไรคะ
ดาว ดาวอะไร
ดาวเหนือ
ดาวอะไรคะคุณก้อย
อยู่บ้านเขาอยู่จั่วบ้านเขาเป็นดาว
อ๋อ
ไหน
อันนี้อาจารย์พูดจริงใช่ไหมคะ
เอ้า
ไหน
ดาวเหนือ
เรามีจริงป่ะเรา
เขาทำเป็นรูปดาวขึ้นมาใช่ไหม
อ๋อ
เขาทำอีกไหม
<laughs>
ไฟระเบียงนี่เขาเปิดบ้างไหม
อันนั้น
ไฟผู้หญิง
ไม่ไม่สังเกตเลยอะค่ะอันนั้นคือดีเหรอคะอาจารย์
ดีถ้าจะใช้อาถรรพ์
นั่นไงอ้าวเมาส์อะไรนะโมะชาชานะ
เออใช่โมชาชา
เมาชาชา
โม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 
รู้แล้วนี่ไงตามไปเลยโมโมโม
ตกลงตกลง เมา
ตีตาย
เมาชาชาใช่ไหมนะ
เมาชาชา
มงชาชา
เอามงชาชาผิดกันหมด
โมงนั่นผิดหมดเลย
มงค่ะ
มง
ทุกคน
วันนั้นสะดุ้งเลย
ทุกคนอ่าน
มงชาชา
วิวิ ก็สะดุ้งพอบอลบอกว่าโมะเฮ้ย
งง
วิชากูกลายเป็นโมะไปแล้ว
งง
มงมงมง
หม่ง
เอ้ย
มง
นึกถึงมงลูกบอลไหม
เออเออโอเคต่อไปนี้จะไม่ผิด
มงชาชา ต่อไปนี้จะไม่ผิดแล้ว ให้มันจริงนะ
ไม่คนพูดมันคือไอ้นี่
วิชากู
บอกโม ว่าแล้ว
แล้ว
ว่าแล้ว
แล้ว
เฮ้ย
อันเนี้ยเขาเรียกทินเซงฟ้าฉอย
อะ
จดไม่ทันเลย
อะไรนะคะ
เราไม่ต้องจด
ทินเซงฟ้าฉอย
เดี๋ยวไปถ่ายรูป
เอกจีนเข้าใจไหมคะไม่เข้าใจ
<laughs>
ดาว
แปลว่าอะไรครับอาจารย์
ฮะ
แปลว่าอะไรครับ
ดาวเหนือ
วาสนาแห่งพลังดวงดาว
เชงฟ้าฉวยเอ้ยเดี๋ยวนะคะ
โชคลาภแห่งพลังดวงดาว
กิมเชงแล้วนะคะอาจารย์
ทินเซงฟ้าฉอย
ชินเซง
ฟ้าฉอย
ฟาฉอยเหมือน
ฟ้าฉาย
ฟ้าฉายอะไร
ฟาฉายนะคะ แปลว่าโชคลาภแห่งดวงดาว
หมายความว่ามีโอกาส เหมือนคนที่ไปตกอยู่ท่ามกลาง
ความมืด
ขุนเขาพื้นที่ทะเลทราย
อ๋อแล้วมองไปบนฟ้า
มีดาวเหนือขึ้น
เรามีดาวนำทาง
อืม
หลุดพ้น คือมองใกล้มองไกล แรงกิ้งไม่เหมือนกัน เกรดไม่เหมือนกัน อันนี้
ใกล้
อยู่ตรงหน้า
อยู่ตรงหน้า
แต่ต้องใช้ให้เป็น
อืม
ก็ดูดิมีอยู่เขาเข้าออกจนกระทั่งเขายังไม่รู้เลย
หนูก็ดูว่าเอ๊ะเขาสามเหลี่ยมอยู่ตรงหน้าบ้านเรามันจะไม่ดีเราไหมหนูก็
ก็นั่น
ไม่เราดูเราดูดาวตรงนี้ในชัยภูมิ
เอา ค่ะ
ดาวมันขึ้นตลอด
ชินหรือกิน
ชินเซ็งปลาชอย
ทิน
ฟ้าฉาย
ชิน
ชิน
อ๋อไม่ไม่ อะไรทิน
ชิน
ชินชิน
ชินหรือกิมหรือ
ชินชิน
กำลัง
ชอช้างใช่ไหมอาจารย์ชอช้าง
ชอช้างใส่
ชิน
อะไร
ไอชินเซ็ง
ชินเชงฟ้าใส
ชินชิมเซ็ง
พี่ก้อยยังสะกดไม่ได้
ชอช้างสระอิแล้วอะไรต่อ
โชช้าง
นอนหนู
หรือว่าชอฉิงเอ้ยไม่ใช่ชอฉิงก็เป็นฉิน
งองู งองูหรือนอนอหนู
ชิน
ทิน
ชิน เซ็ง
ทอทหาร
ทอทหาร
เอ้า
ทีนทีน
ผมจดได้แต่ละก็ถูกแล้วนะ
ทอทหาร
ทอทหารพี่
จดทอทหารเหรอ
ทีน
ตอนแรกตอนแรก
ไม่จดถูกนี่
พิน
จินเชง
ไง ทีนทีน
จินแล้วก็
พิ
ไม่นั่งกิน
เซ็ง
นพิน
ข้าว
แล้วก็เซ็ง
พักตัวไหม
แล้วก็ปลาแล้วก็ถอย
พิน
คือมันเป็นมันเป็นมันเป็นสัญลักษณ์ในชัยภูมิว่า
เฮ้ยจดถูกเว้ย
รอด เข้าใจป่ะ
โอ้ยก่อนจะถามพี่เหมย์
เหมือนเป็น
ว่ารอด
นี่
น้ำหล่อเลี้ยง
อ๋อ
มาเรียนเรียนจีนมายังงง
หัวใจ
แปลว่ารอด
เอาเรียนจีนมา
แต่ว่าเงื่อนไขก็คือตราบเท่าที่ดาวนี้ยังอยู่
ใช่ค่ะ
แต่ที่ดาวนี้ยังอยู่
<laughs> อืม
จะไม่ให้เขาย้ายบ้านหนี
<laughs>
คือ
เนี่ยเขาถอดออกก็พอ
อาจารย์บอกว่าเคล็ดดาวนำโชคใช่ไหมคะ
อ่า คือเวลาเนี้ยเขานอนเพราะเขานอนผิด ซึ่งมันไม่มีทางแก้เลย นอกจากว่าเขาย้ายไปนอนในตำแหน่งของลูกสาวแทน ขยับมาทาง N เพราะว่าห้องห้องของลูกสาวนี่มันมี เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง
ครับ
ก็ทำได้เท่านั้นในระดับหนึ่ง
สลับห้องกัน
สลับห้องกัน แต่ต้องเปิดประตูไว้ จะเร็วขึ้นกว่า ปิดเปิด ให้มันโฟลว์ตลอดเวลา
ครับ
เพราะว่าถ้าปิดเปิดเนี่ยมันพลังมันจะเข้าเฉพาะตอนที่เปิด แต่ถ้าเปิดประตูไว้เลยเนี่ย มันมันจะค่อยๆดริป สะสม
กระจกนี้ก็เหมือนกัน
ในในภาวะที่ฝืดๆแบบนี้นะ
ครับ
ถ้าพยายามเปิดไว้เยอะๆจะดี
ค่ะ
กระจกนี้
ก็ถ้าถ้า ไม่มีไม่ไม่อยู่บ้าน สามีไม่อยู่ก็เปิดเลย
เปิดเลยค่ะประประตูหน้าต้องเปิดไหมคะอาจารย์
เปิดให้มัน เปิดให้มันโฟลว์
ไม่
ประตู
ไม่ต้อง
ไม่ประตูไม่ต้อง
ไม่เปิดประตูหน้าไม่เปิดประตูหลังบ้านไม่เปิด
พูดถึงประตู
ประตูหลัง
พูด
ห้องนอน
บ้านก็ไม่เปิด
ถึงประตูในบ้าน
นะย้ายเตียงนะ ถ้าถ้าย้ายได้
ครับ
คงได้ไหม
ได้ค่ะ
สามีจะยอมไหม
เดี๋ยว
ย้ายเตียงไปนอนห้องลูก
ใช่
อืม
ย้ายเตียงสลับกับลูกว่างั้น
นี่ไง
ค่ะ
หนึ่งสามสี่
อ๋อโอเคค่ะ
สามีก็จะดีขึ้นด้วย
สี่สาม
ใช่ใช่ใช่
หนึ่งสามหนึ่งสี่
แต่แต่ว่าต้องต้องค่อนมาทางนี้หน่อยนึงจะได้ไม่ทับหกเยอะ
อืม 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 ส่วนลูกเนี่ยใช้พอมานอนนี่อย่างน้อยที่สุดเขาจะเป็นเพอร์ทู
ใช่ใช่
แต่ว่ายังอาศัยพ่อแม่อยู่มันไม่มีปัญหา
โอเค
เผอทู่คืออะไรคะอาจารย์
หรือ
เป็นความรุ่งเรืองแบบหนึ่ง
หรือหรือว่านอน
ก็จะดีกับเขาด้วยใช่ไหมคะ
ในระดับหนึ่ง
อ๋อนี่ก็เป็น เอส อี หรือว่าให้ลูกนอนห้องนี้ เอสดับเบิลยู
ไม่เป็นสองเขาเป็นสาม
เป็นสองสามเดี๋ยวป่วย
อ๋อสองสามเอ้าเดี๋ยวนะคะลูกลูกไม่ใช่แปดอ๋อลูกก็สามเหมือน
เป็นสามเหมือนกันลูกเป็นสามเหมือนกัน
ลูก
กัน
บัวสาม
สาม
สามสี่ก็ไม่ได้สามเก้า
ไม่ที่เหรอ
มัน
มีเก้าเหลือ มีเก้าเหลืออยู่ตรงนี้
มันจะไม่เป็นส่วนตัว
มันไม่เป็นส่วนตัว
มันเป็นส่วนตัว
เอาลูกกลับ
อืมโอเคโอเค งั้นก็สามแปด
อืม
ส่วน แล้วชั้นล่างเนี่ยอาจารย์ยอมให้ทุบเชื่อมกันไหมคะ หรือว่าเรา
ชั้นล่างจะให้
อย่าทำเลยไม่เกิดประโยชน์
เอาแบบ
จะให้เขานั่งกินข้าวข้างล่างไหน
นั่นสิ นั่นว่า
ทานข้าวตรงไหน
มันไม่เกิดประโยชน์ อย่าพึ่งเป็นอันนั้นเป็น step ต่อไปดีกว่า อย่าให้อย่าไปขยับเลย
ไม่งั้นโดนจะทะเลาะอีก
เออ
อืม
เพราะว่าสามคนแค่นี้ก็พออยู่อยู่แล้วล่ะ
แล้วก็ชงลูกไป
มันยังมีมันยังมีปัญหาอีกเยอะเลย คือข้างบนเนี่ยมันทรุดแล้วล่ะ
อืม
มันเริ่มลาว
เพราะว่าเวลาเดินได้ยินเสียง
ไม่ มันเอียงแล้ว
เอียงใช่ไหม
อืม
เอียงเทไปทางนู้น
อืมอืมอืม เอียงเทไปมุมหลังขวา
ใช่แล้วไม้มันก็ยวบแล้ว
อ๋อ ดีไม่ดีอาจจะต้อง
เพราะฉะนั้นเวลาที่ที่เดินเนี่ย เวลาที่นอกจากมันเท เวลาที่มันยวบเนี่ย เหมือนกับไอ้ร้านที่ขายอะไรที่ เขาฉกรรจ์น่ะ
ค่ะ อืมอืมบ้านนั้นนะคะ
นึกออกไหม มันทำยังไงมันก็มันก็ไม่โอเค ยังดีว่าเขาย้าย มาลงมานอนข้างล่างแล้ว แต่ถ้ายังนอนข้างบนเนี่ย
อืม
มันไม่มีความมั่นคง
อืม
มันรวมไปหมดทุกเรื่องเลย
ถ้าหนูทุบตรงนี้แล้วหนูมานอนข้างล่างได้ไหมคะอาจารย์ตรงที่เป็นห้องน้ำอะหรือมา
อืม
โอ้โหอันนั้นคือ
ทิ้งเลย
แค่ข้างล่างมันแค่พี่
คือคือ คือสิ่งที่ดีเลย
อ๋อกาวอาจารย์
ไม่ถ้าทำได้ไง
ไม่อาจารย์แล้วเขาจะกินข้าวตรงไหนแบบอาจารย์ให้เขาเข้ามากินในบ้านใช่ไหม
ก็ให้ก็มากินในบ้านตรงไหนก็ได้
ก็เอาไปกินห้องนอนตั้งกินห้องนอน
คือคือคือเขาเนี่ย
ไม่ได้
เออไม่ได้ไม่ได้ต้องกินในบ้าน
ไม่ได้ต้องบ้านนี่พี่พี่อยู่บ้านนี้กินบ้านเงินกินบ้านอยู่ดี
คือเขาเขามีความคิดว่าจะทุบห้องน้ำ
แล้วทะลุ
ก็ไม่จำไม่ทะลุไง
แล้วใช้ห้องนี้เป็นห้องทานข้าว
อืม
ค่ะ แต่ว่าครัวเนี่ยเขาจะต้องมีฉากบังนิดนึง
ใช่ใช่มีฉากบัง
อืม
ฉากบังนิดนึงเพราะครัวมันโล่ง คุณควบคุมค่าใช้จ่ายไม่ได้อืม
ครัวโล่งมันไม่ได้
ก็ดี
โดยเฉพาะเนี่ย พอมันเป็นครัวโล่งด้วย แล้วเป็นพื้นที่ยาวถึงฟากนู้นอาจารย์ถึงถามไงว่าตรงนี้ <laughs> ของใคร
ของแม่
กลายเป็น
เออ มันมันกลายเป็นสาธารณะ
ครัว อืม
อืม
เราควบคุมไม่ได้เลย
พี่ร้องครัวได้ไหมเนี่ยบ้านจะว่าไหม
ล้อมแต่ไม่ต้องสูงมากไงเหมือนมันฉากกั้นอะไรเงี้ยเอา
ไม่ตั้งฉากก็ได้
เหมือนเหมือนกั้น partition อ่ะ
ฉากมากั้น หรือเอาตู้มากั้นอะไรเงี้ย
กั้นกั้น partition สี่เหลี่ยมเฉยๆมีทางเข้านิดนึงไม่ต้องมีประตูก็ได้
เออ
แต่ไม่ต้องถึง ก็ไม่ต้องถึงฝ้าเอาแค่พ้นศีรษะหน่อยนึงก็ได้พอ
ใช่ใช่
คือคือหมายถึงว่ามองจากทางนู้นมาไม่เห็น
ไม่เห็นเตาอ่ะ ไม่เห็นเตาไม่เห็นซิงค์
อืม
เรื่องการทำมาหากินคนอื่นมองเห็นไม่ได้
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องเป็นห้องหรอกค่ะเป็นเหมือนคูหาเหมือนเรา
เป็นฉาก
อืมอืม
เนาะ
อืม
ได้ค่ะ
แรกสุดเนี่ยทำฉากบังเหมือนเหมือนเหมือนเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนก็ได้
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ให้จากทางโน้นมองเห็นเรา
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
โดยเฉพาะตรงส่วนเตาอ่ะ
ค่ะ
เหมือนมันเป็นสัดส่วนของเราอะ
ซึ่งตอนเนี้ยมันมันยังควบคุมไม่ได้ คือที่คือเขาเขาทำได้แค่เนี้ยมันยังไงมันก็ต้องตั้งอย่างเงี้ย
ใช่
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือ
คือล้อม
หาโต๊ะอาหารก่อน
อืม
แล้วก็เตียง
ก็ย้ายเตียงมากินที่โต๊ะ
แล้วก็ใช้แล้วก็ใช้อาหาร
เตียงได้เลย